สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มสินค้าให้กับระบบออเดอร์นะครับผม อันดับแรกให้เข้าสู่ระบบก่อนครับ จากนั้นไปที่แถบเมนูด้านขวานะครับ เลือกเมนูจัดการสินค้า กดที่ปุ่มเพิ่มสินค้าครับ จากนั้นใส่ชื่อสินค้าครับ หมวดหมู่สินค้านะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นของสินค้านะครับ อันนี้เป็นรายการแนะนำหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ให้เปิดนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นก็ไม่เปิดครับ ตัวเลือกเสริม อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายในบทต่อไปนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับเพิ่มรูปครับ เราสามารถเลือกรูปภาพให้กับสินค้าได้นะฮะ แล้วก็กดตกลงครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ หากต้องการแก้ไขก็สามารถกดปุ่มแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนรูปภาพได้เลยครับ ส่วนตัวเลือกเสริมนะครับ ในกรณีที่สินค้าของเรานะครับ มีการเพิ่มท็อปปิ้งหรือว่ามีตัวเลือกเสริมอื่นๆนะครับ ให้เราทำการสร้างตัวเลือกเสริมขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราจะทำเป็นเมนูให้สามารถเลือกเป็นแบบเย็นแล้วก็แบบปั่นได้นะครับ ก็จะเพิ่มที่กดที่เพิ่มตัวเลือกนะครับ ตั้งชื่อว่าเย็นฮะ เย็นเนี่ยมีราคาเพิ่มหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ กรณีปั่นเราอาจจะบวกเพิ่มห้าบาทนะครับ ก็ตกลง จากนั้นนะครับ ให้เราสร้างกลุ่มตัวเลือกนะครับ ที่ปุ่มสร้างกลุ่มตัวเลือกนะฮะ อันนี้เย็นหรือปั่นเนี่ยจะเป็นการเลือกแบบตัวเลือกเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อกลุ่มนะครับ เป็นผมอาจจะผมจะตั้งว่าเป็นประเภทนะครับ แล้วก็เป็นแบบตัวเลือกเดียว หลายตัวเลือกก็คือเป็นการแบบเลือกท็อปปิ้งนะครับ เช่นเพิ่มคอนเฟกต์เพิ่มช็อกโกแลตอะไรเงี้ย เพิ่มหลายๆตัว เราก็จะเป็นการเลือกแบบหลายตัวเลือกนะครับ แต่กรณีนี้จะเป็นตัวเลือกเดียว แล้วก็จะเลือกเป็นเย็นกับปั่นนะครับ เข้ามา แล้วก็ตกลง อันนี้จะเป็นการสร้างกลุ่มตัวเลือกที่ชื่อว่าประเภทนะครับ ในประเภทเนี่ยเป็นแบบตัวเลือกเดียว เลือกได้เย็นหรือปั่นนะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นชาไทยนะฮะ หมวดหมู่ชา ราคา เริ่มต้น ยี่สิบ นะครับ ทีนี้ชาไทยนะครับ จะสามารถเลือกตัวเลือกเสริมได้นะครับ เป็นแบบเย็นหรือปั่นนะฮะ กรณีการสร้างกลุ่มตัวเลือกแบบหลายตัวเลือกนะครับ เช่นการเพิ่มท็อปปิ้งนะครับ อันดับแรกให้เรานะครับ เพิ่มตัวเลือกเสริมก่อน เช่น ไข่มุก อันนี้บวกเพิ่ม ห้า บาท หรือถ้าการเพิ่มท็อปปิ้งไม่มีราคาก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ แล้วผมมีคอนเฟก อันนี้เพิ่ม ห้า บาท วิปครีม เพิ่ม สิบ บาท แล้วก็บุกเพชรนะครับ อันนี้ สิบ บาท ครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะสร้างกลุ่มตัวเลือกนะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า ท็อปปิ้ง นะครับ ท็อปปิ้ง นะครับ ก็จะเป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับ ซึ่งในกลุ่ม ท็อปปิ้ง นะครับ จะมี คอนเฟก ไข่มุก วิปครีม บุกเพชร นะครับ เราก็เพิ่มมานะฮะ แล้วก็กดตกลง ครับ เราก็จะได้กลุ่มตัวเลือก ท็อปปิ้ง เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เป็นแบบหลายตัวเลือก จากนั้นให้มาที่สินค้านะครับ เราจะเพิ่มสินค้าใหม่ เป็นชาเขียว หมวดหมู่ชา ราคา สามสิบ นะครับ ทีนี้ชาเขียวเราจะสามารถเลือกประเภทเป็นแบบเย็นหรือปั่นได้ หรือการเพิ่มท็อปปิ้งอื่นๆได้นะครับ เราก็ติ๊กเลือกนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มรูปนะฮะโอเคครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มสินค้านะครับ โดยเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าสินค้าเนี่ยมีตัวเลือกอะไรได้บ้างนะครับ ที่ฝั่งลูกค้านะครับ ตัวชานมนะครับที่เราเพิ่มไปเนี่ยก็จะไม่มีตัวเลือกเสริมนะครับ ก็จะมีแค่ช่องสำหรับคำแนะนำพิเศษนะครับ เผื่อลูกค้าบอกว่าไม่ใส่อะไรที่ลูกค้าไม่ชอบนะครับ แล้วก็จำนวนที่ลูกค้าต้องการนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวอย่างชาไทยนะครับ ที่เราเพิ่มไปนะครับ จะมีประเภทที่เป็นเย็นกับปั่นนะครับ ก็คือลูกค้าเลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ ชาเขียวที่เรามีท็อปปิ้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับ ลูกค้านะครับ ก็เลือกแบบเย็น แล้วก็สามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้หลายๆตัวนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ